กราบสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ผมพาทุกคนมาย่างไส้นะครับผม เดี๋ยวเรามากินใส้ย่างกันนะครับผม กราบสวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ก็ผมพาทุกคนมากินใส้ย่างนะครับผม กับน้ำจิ้มสามรสนะครับผม มากินด้วยกันครับผม มาเลยครับ นะครับ เนี่ยครับ ไส้อย่างเดียวนะครับ ห่างหายไปนานนะครับผมทุกคน ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม วันนี้มีเวลาหน่อยนึงนะครับ ก็เลยมากินใส้ย่างนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามรับชมกันอยู่นะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมยาวๆ ไปนะครับผม เอา ใส้ย่างนะครับ แซ่บๆ ครับ กับน้ำจิ้มสามรสนะครับ ใช่ครับ ไส้นี่นะครับ จะออกขมๆ หน่อยนะครับ กับน้ำจิ้มนี่ครับ แซ่บๆ ครับผม แซ่บๆ ครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ใส้ย่างครับ เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ จะมีเสียงไก่ แล้วก็มีเสียงคนนะครับ จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส้ย่างแซ่บๆ ครับผม ซอยอีกนะครับผมทุกคน โอ้โห มันร้อนนะครับ ย่างอยู่นะครับ กินไปเรื่อยๆ นะครับผมทุกคน โอ้โห มันร้อนนะครับ พอดีบ่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ วันนี้ก็มีเวลาน้อยหนึ่งก็เลยมาถ่ายนะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นี่นะครับ ไส้ย่างนะครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆ ครับผม แซ่บๆ ครับ นี่มันยังร้อนอยู่นะครับ กินอันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ลงมาเมื่อแล้วนะครับ นี่นะครับผมทุกคน กินไปเรื่อยๆ นะครับ นะ แซ่บๆ ครับ นะครับ ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ กิโลหนึ่งนะครับ ไส้ย่างหอมๆ นะครับผม หอมๆ นะครับ นะ คำใหญ่ๆ ครับ
แม่สามีถือกระจกส่องดูลูกสะใภ้ ทันใดนั้นในกระจกก็ปรากฏตัวกระทงทำให้นางตกใจ โชคดีที่ตอนที่ลูกชายเข้ามา นาง
สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ